โดยสบายดีพี่น้องสุขสุขคนมานีเฮากัสซ yani ีแปนส่งเทศกาลงานศพพี่น้องไปส่งงานศพไปส่งเพลินขึ้นสซงสวรรค์พี่น้องเลยกำลังสิไปพี่น้องคนก็ไล่ลายเลยคนน่ะคนที่ไปที สิไปสง่งฝนขึนสวรรค์ให้น้องมากหนาลายตา <c oughs> พอถ่าวห้องกับใพี่น้องพอถ่าสวรรค์ห้องกับไปฝนจะไปอะไรพี่น้องฝนจะขึนสวรรค์อลไพี่น้อง,องเลยมือ <c oughs> <ป>สุดถ่ายหองฝนไม่ถ่ายยัง ไม่เท่าบุดอายุอยักปีนะเก่าสิบบ่กแปดสิบประมาณนี้บ่กประมาณแปดเจ็ดสิบแปดสิบกี่นี่แหละพี่น้องเลยไปส่งคนเกินสวานสั้นผ้าเขาแหละบ้านนี้ con lái cả na, phi đi. Long thong na, cô nè. Long thong hay thong na, của phi nông thì bay ở hay na. ตัวกับแม่ขาวนําหนาก่อนพีน้องเพราะว่าสิได้โจ่งเพิ่นขึ้นงสวรรค์ันฟ้าเนาะแม่ขาวับอัน กับจัวน้ำก่อนจวงเพิ่นเผินสวรรค์ก่อนพี่น้องเลยข้าหน้าน้ำล้างเลยว่ะให้ไม่เข้ากับจัวไปก่อนครับเพื่อนหล่อนอ่ะไปแล้วพี่น้องเลย

ไปทางลาดแล้วบ่ฮะนอตอนนี้ก็อยู่บ้านน้าบ่มึงใส่ผูาทองแข่งเสวนาขี่เนาะ กำลังจี๋อันกำลังไปส่งสการ์ไม่แถวไม่แถวบ๊ทย่ำอีก่หนึ่งพี่น้องย่ำโมโหปลาแต่คนก็ไล่ตื่อรี่น้อง่ลยน่าหลังลงมาก็ไล่ตื่อพี่น้องยังบ่งล่างลงมาโบ๊ดพี่น้องเลยยังไลยขนาด เดือดทางอันเดือดทางลาขยังบวมีอันยังก็เป็นว่ายังก็ย่งบนเขาสบนะ ฮอมเมนเนาะเด้อพี่จังทิงออสเมนพี่น้องอยู่ในวัดล่ะอยู่ทางลาวเฮายังบ่มีพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะอยู่บ้านนองเฮาอยู่ในเมืองนะอาจจะมีอยู่เนาะอาจจะมีอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนบ้านนาเฮายังบ่มีเาทําให้นานี่นะพี่น้องเอ้ยเาทํานาไผนามันพี่น้อง ăn lăng khôn bằng cáo bây bà xa ở thế lăng khổ bằng cáo bây phao dịp bà xa nó này phần phao dù hạ na na phần yên thế còn ta là phần sang vậy bò phần sàng vậy bò bây hạn dù nỉ

เราจะไปยูแมาอีกอยู่ผู้ชมรดาตองเาเาเาแต่ว่าแน่นอ่ะเ่าเเขาน้องเท่ายังบอเผ่าน้องเท่าเ่าน้องปลาใชไอไมาหาี่ยเินะคุณูเสี่ยครับคุผ่า ồ, nhóc thưng nè nó mơn cai má nè bình nhặt dù hang na và dốc bình nhặt dù hoa na na la không nhau đi thì nào người. นี this this oh, ่เลยน้ำน้ำท่านเหแล้บ่นำนี่ท่านีดง่นะ่นนี่ขายน้ำบ่อ้ายน้ำพี่นแ้วเลยขายน้ำขายน้ำเหี้ยขายน้ำเี้ยะ ขายดีขนาดมาเบิ่งกันมาเบิ่งพี่น้องขายน้ำใน่น้าพี่น้องเลยขายดีขนาดพี่น้องเลยขายดีขนาดขายน้ำหนี่พี่น้องเลยด้วยในน้องคายน้ำวันนี้นะขายดีเทน้ำเทท่าขนาด <laughs> khai nằm trên bờ than phi nong ấy khai nằm đi hội khai năm chân bờ than <laughs> khai năm bờ than đó Hãy nào cho ขายน้ำจมูกทันพี่น้องเลยตอนนี้ก็มาเสิ้งทีไม้หน่อยพี่น้องเลยมาหอดบอลเพลินแล้วทานแล้วมีหุบลงโอเคพี่น้องจบพิธีกลับบ้านบไปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำนีเลยพี่น้องเอ้พอกันใหม่คลิปหนาพี่น้องเมื่อวันแล้ว